แฟนคลับแห่แชร์แพทริกปวริศยิ้มทีใจละลาย ล่าสุดหนุ่มแพทริกปวริศได้ไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อน SPD ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีแต่ความน่ารักสดใสอย่างมากเลยทีเดียวเพราะหนุ่มแพทริกเองก็ได้ลงคลิปวิดีโอขณะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆและช้อปปิ้งมากมายแต่งานนี้สิ่งหนึ่งที่ทำเอาทุกคนต่างโฟกัสมากๆก็คงจะเป็นรอยยิ้มและความขาวออร่าของหนุ่มแพทริกปวริศนั่นเองค่ะโดยงานนี้หนุ่มแพทริกก็ยิ้มไม่หยุดจนทำให้แฟนคลับมากมายแห่คอมเมนต์ว่าเห็นแล้วมันชื่นใจชอบอะน่ารักยิ้มตามเลยโอ้ยดีต่อใจน่ารักมากยิ้มทีใจละลายเป็นยิ้มที่ฮีลใจมากเห็นแด๊ดดี๊วาก้ายิ้มแล้วมันชื่นใจอีกมากมายซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าหนุ่มแพทริกเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ตอนนี้ก็โด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะทำอะไรทุกคนก็ต่างชื่นชมในความหล่อความเท่เสมอนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้หนุ่มแพทริกเองนอกจากจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ยังทำหน้าที่ต่างๆได้เป็นอย่างดีเพราะการไปเที่ยวครั้งนี้ก็ได้นำคลิปวิดีโอมาให้แฟนคลับได้ดูอีกด้วยเรียกได้ว่าวิถีชีวิตยูทูบเบอร์จริงๆนะคะหนุ่มแพทริกขารอชมคลิปใหม่ๆมั่นใจค่ะว่าหนุ่มแพทริกจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนคลับได้เห็นอย่างแน่นอนโดยครั้งนี้หนุ่มแพทริกเองก็ไม่ได้ไปแค่เที่ยวเท่านั้นแต่ได้ไปดูรถหรูต่างๆมากมายที่สิงคโปร์อีกด้วยรอชมได้เลยว่าหนุ่มแพทริกจะได้เสียเงินกับการซื้อรถคันใหม่อีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่จอดรถไม่พอแล้วนะคะหนุ่มแพทริกขาน่าจะต้องเพิ่มเติมที่จอดรถแล้วนะคะถ้าซื้อรถคันใหม่สักคันขอขอบคุณแพทริก The One You Know
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ